ทนายไทยภักดีโต้กลับวิญญัติส่อฟ้องคนละเมิดสิทธินักโทษชายทักษิณ จากกรณีของนายทักษิณชินวัตรนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะที่ตอนนี้เนี่ยก็ครบ 120 วันแล้วนะที่นายทักษิณเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะโดยย้อนไปเมื่อวานนี้นะวันที่ 21 ธันวาคม 2566 เนี่ยในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะสสพรรคก้าวไกลนะก็มีการตั้งกระทู้ถามสดนะคะเรื่องของการรับโทษของนายทักษิณเนี่ยว่าเท่าเทียมเสมอภาคหรือไม่นะซึ่งผู้ตอบเนี่ยก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะและเขาก็ยืนยันนะคะว่านายทักษิณเนี่ยป่วยจริงและชั้น 14 เนี่ยโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่ใช่ห้อง VIP ซึ่งก็มีหลายคนนะคะหลายกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็จี้ไปที่กรมราชทัณฑ์นะให้ออกมาชี้แจงถึงอาการป่วยของทักษิณนะคะซึ่งต่อมานะทางด้านของนายวิญญัติชาติมนตรีนะทนายความประจำตัวของนายทักษิณชินวัตรเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะบอกว่าอย่าล้ำเส้นผู้ใดเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในฐานะผู้ป่วยของนายทักษิณชินวัตรโดยไม่ได้รับความยินยอมด้วยการอ้างข่าวลือให้ร้ายทักษิณชินวัตรว่าไม่ได้ป่วยจริงไม่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหรือเป็นอภิสิทธิชนนั้นเนี่ยถ้ามีการกล่าวพาดพิงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอันเป็นการกล่าวใส่ความยุยงส่งเสริมสนับสนุนให้บุคคลอื่นกระทำการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นเข้าข่ายการกระทำความผิดกฎหมายละเมิดสิทธิของผู้ป่วยแล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะคะและเขาบอกว่าการอ้างข้อเท็จจริงเลื่อนลอยให้สังคมหรือประชาชนเกิดความสับสนโดยไม่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงเนี่ยหรืออ้างว่ามีหน้าที่แต่ไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นโดยจงใจหรือมุ่งหวังกระแสสังคมให้คิดลบหรืออาศัยสถานะของตนที่มีช่องทางการสื่อสารเนี่ยสัมภาษณ์ต่อสาธารณะโดยยืนยันข้อเท็จจริงที่ทำให้เสื่อมเสียต่อชื่อเสียงเกียรติยศนั่นก็คือเจตนากระทำความผิดต่อกฎหมายนะคะแล้วเขาบอกว่าภายใต้เงื่อนไขสำคัญแล้วก็ภายใต้อายุความเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีกับผู้ใดก็ตามนะที่กระทำการละเมิดสิทธิของนายทักษิณชินวัตรค่ะและเขาบอกว่าหมายเหตุนะคะในฐานะทนายความเนี่ยเมื่อพบเห็นการกระทำใดหรือความพยายามใช้สิทธิ์ที่เข้าข่ายเจตนากระทำละเมิดสิทธิของลูกความเนี่ยจึงเป็นธรรมดาที่จะต้องปกป้องสิทธิใดๆตามครรลองและก็ตามกฎหมายนะคะสำหรับประเด็นนี้นะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปฟังความคิดเห็นนะของคุณธนุสุขบำเพ็ญนะทนายความของไทยภักดีนะว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
เขาฟ้องได้ครับในความเห็นผมนะว่าคือการฟ้องนี่มันฟ้องได้อยู่แล้วใครจะฟ้องนี่เรื่องอะไรนี่ฟ้องได้อยู่แล้วนะไปฟ้องที่ศาล ก็ระบบของเมืองไทยนี่เป็นระบบ กล่าวหาครับใครกล่าวหาใครก็ได้นะครับการฟ้องร้องนี่มันเป็นเรื่องระบบกล่าวหาของเมืองไทยอ่ะ แต่ว่า
ค่ะ
ปัญหาที่ มีคนเข้ามา ที่มีคนมาถามว่าที่เขาบอกว่าจะฟ้องผู้ที่ไปกล่าวหาเขานี่ นะเราก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่บุคคลนั้นเขาไปพูดถึงนี่พูดถึงเรื่องอะไรพูดข้อเท็จจริงไหม นะ หรือว่าไปใส่ร้ายเขา
อืมค่ะ
ไปเอานำเรื่องที่ไม่จริงไปกล่าวหาเขา อะไรทำนองนี้แต่ถ้าหากว่า
ค่ะ
คนที่ไปพูดถึงเขาเนี่ยพูดเอานำข้อเท็จจริงมาเสนอ นะครับนำข้อเท็จจริงมาเสนอ ให้ประชาชนทราบโดยเฉพาะสื่อมวลชนเนี่ยการเสนอข้อเท็จจริงนี่ มันก็เป็นเรื่องปกติที่สื่อมวลชนสามารถรายงานซึ่งเราต้องไปดูว่า อดีตนายกทักษิณเนี่ยเป็น บุคคลที่สาธารณะไหมนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นบุคคลสาธารณะนี่ก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ในสิ่งที่เห็นว่ามันไม่ถูกต้อง นะครับ
ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์คือกับการใส่ร้ายนี่มันก็ต่างกันอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนี่
อืมค่ะ
ที่เขาบอกว่าจะฟ้องนี่คือผมว่ามันฟ้องได้แต่การฟ้องได้เหล่านี้นะครับมันจะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าฟ้องเป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าเป็นฟ้องไปปั๊บนี่
ค่ะ
คนที่ถูกฟ้องก็เขาก็ต้องต่อสู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยคือเป็นความจริง นะครับเขาก็สามารถ ใช้อำนาจของศาลขอให้ศาลออกหมายเรียกพยานต่างๆพยานบุคคล นะในการรักษานะรายงาน ว่ามีการรักษากันจริงไหม นะครับ ป่วยด้วยโรคอะไรเพื่อ เขาเรียกเวชระเบียนเนี่ยเขาสามารถจะขอให้ศาลออกหมายเรียกมาสู่ศาลได้สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเปิดเผยต่อศาล
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเปิดเผยต่อศาลแล้วนี่ข้อเท็จจริงปรากฏในชั้นศาลแล้วก็มันก็สามารถนำให้สาธารณชนเขาได้รู้ว่าเรื่องข้อเท็จจริงที่ มีการกล่าวหาแล้วก็ถูกนำไปสู่การฟ้องร้องนี่นะ
ค่ะ
มัน ก็จะน่าจะต้องถูกเปิดเผยขึ้นมาเพราะฉะนั้น
อืม
การฟ้องร้องนี่นะก็ต้องดูว่าผู้ฟ้องนี่เขา คุ้มไหมกับการฟ้องร้องนะครับฟ้องร้องไปแล้วนี่
อืม
ข้อเท็จจริงจะถูกนำมาเผยแพร่นำมาตีแผ่ ต่อไปหรือไม่นะครับก็ต้องคิดในหลายประเด็นนะครับถ้าคนที่จะฟ้องร้องนี่ว่าสิ่งถ้าหากว่าเขาไม่อยากให้พูดถึงนี่ถ้าเขาไปฟ้องร้องนี่มันก็ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับมันก็ต้องนำเสนอไปสู่ศาลอยู่แล้วเพราะนั้นเป็นเรื่องที่ การที่ บอกว่า จะฟ้องคนอื่นที่คุณทักษิณก็จะฟ้องคนอื่นนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่นะครับนะ
อืม
ก็อย่างที่ผมย้ำว่าใครจะฟ้องกันได้เพราะเป็นระบบกล่าวหานะครับนะแต่ว่า เมื่อไปพิสูจน์กันแล้วนี่ว่าคนที่ถูกฟ้อง นั้นเนี่ยเขา นำเสนอข้อเท็จจริงหรือไม่เท่านั้นเองนะครับถ้านำเสนอข้อเท็จจริงศาลก็คงไม่ลงโทษเขาหรอกครับนะ
ค่ะ อืม
แม้ว่าเรื่องความผิดหมิ่นประมาทนี่จะเท็จจะจริงนี่ มันเป็นความผิดได้ทั้งหมดนะแต่ถ้าเป็น ความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยครับมันก็ ศาลก็น่าจะไม่ลงโทษหรอกครับนะครับ
อืมค่ะ
นะเพราะ สิ่งที่ผ่านมาถ้าหากว่าเป็นเรื่องต่อสาธารณะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนี่ศาลเขาก็ไม่ลงโทษผู้ถูกฟ้องครับในประเด็นนี้
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของไทยภักดีเนี่ยค่ะจะมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยคุณหมอวรงค์เนี่ยได้มีการเปิดเผยค่ะว่าจะมีการไป ร้องต่อศาลปกครองนั้นอันนี้จะไปยื่นวันไหนหรือว่ามีอะไรอัปเดตไหมคะ
อ๋อปัญหายังต้องเตรียมคำร้องอยู่ก่อนครับนะยังไม่ได้แต่ว่าในเร็วๆนี้แหละครับที่จะไปยื่นต่อศาลปกครองสูงสุดนะไม่ใช่ยื่นต่อศาลปกครองต้องยื่นต่อศาลปกครองสูงสุด
อ๋อ ค่ะ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของ ที่กรมเนี่ยเขาออกมา เขาเรียกว่ากฎกระทรวงนะ
ค่ะ
กฎกระทรวงเนี่ยซึ่งออกมาเนี่ยนะมันต้องไปร้องกับศาลปกครองสูงสุดนะต้นเหตุ
อืม
ของเรื่องนี้คือเมื่อ กฎกระทรวงออกมาแล้วเนี่ยนะครับนะต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องออกคำสั่ง ของอธิบดีต่างๆที่จะมีคำสั่งถึงในกรณีที่ เรื่องเกี่ยวกับ การที่จะ จัดสรรว่าต้องมีบุคคลที่สามารถไปคุมขังนอกเรือนจำได้เนี่ยนะนั่นคือเป็นต้นเหตุ
ค่ะ
ที่ทำให้ไทยภักดีเนี่ยก็จะต้องเตรียมไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองสูงสุดให้เพิกถอน ของกฎกระทรวง ที่ออกมาโดย คณะรัฐมนตรีที่ออกมาในครั้งนั้น นะครับว่า
ค่ะ
คำสั่งอันนี้ที่ออกมากฎกระทรวงนี้ที่ออกมาเนี่ยเป็นกฎกระทรวงที่ ถือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
ซึ่ง ระยะนี้นี่คือมันอยู่ในช่วงที่จะต้องเตรียมการก่อนนะครับเตรียมการคำร้องก่อนนะแต่ว่าคิดว่าภายในสักอาทิตย์หน้านะน่าจะเสร็จนะครับ
อ๋อค่ะ อืม